สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันเช่นเคยนะคะกับสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของษษษษกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ระดับชั้นประสมศึกษาปีที่3ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันให้นักเรียนติดตามได้เลยนะคะสวัสดีค่ะรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องการแก้โจทย์ปัญหา การหารที่ตัวตั้งไม่เกิน4หลักและตัวหารมี1หลักโดยที่เราจะมีการแสดงวิธีทำและหาคำตอบไปด้วยนะคะยังไงก็ติดตามกันได้เลยค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาที่ตัวตั้งไม่เกิน4หลักและตัวหารมี1หลักโดยการแสดงวิธีทำค่ะ ค่ะในส่วนของเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการหารนะคะเราจะต้องรู้การแก้โจทย์ปัญหาก่อนนะคะการแก้โจทย์ปัญหามีอะไรบ้างนะคะ 1. ทําความเข้าใจโจทย์โจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไรหรือโจทย์กําหนดอะไรนะคะ 2. วางแผนแก้ปัญหา 3. ดําเนินการตามแผน 4. ตรวจสอบคำตอบอันนี้จะเป็นกระบวนการในการแก้โจทย์ปัญหานะคะค่ะเรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่1น,นะคะเด็กๆลูกเสือ140คนจัดเป็นหมู่หมู่ละ8คนนะคนะจะจัดได้มากที่สุดกี่หมู่และเหลือลูกเสือกี่คนนะคะเราจะมาดูในขั้นตอนการ ทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนนะคะขั้นตอนแรกก็คือโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามอะไรเอ่ยเด็กๆมีใครตอบที่เชื่อได้ไหมเอ่ยโจทย์เขาถามก็คือจะจัดได้มากที่สุดกี่มูมและเหลือลูกเสือกี่คนถูกไหมคะอันนี้คือที่โจทย์เขาถามต่อไปโจทย์เขาบอกอะไรมานะคะโจทย์บอกอะไรบ้าง บอกอะไรเอ่ยโจทย์ที่โจทย์เขาบอกก็คือลูกเสือ140คนนะคะจัดเป็นมูมูละ8คนนั่นเองอันนี้จะเป็นขั้นตอนการทำความเข้าใจโจทย์ก่อนก็คือต้องดูว่าโจทย์ถามอะไรนะคะโจทย์บอกอะไรเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะค่ะ ตอนนี้เราจะยังอยู่ตัวอย่างที่1กันอยู่นะคะข้อนี้เราจะมาหาคําตอบว่าหาคําตอบได้อย่างไรเพราะเหตุใดนะคะเราจะทํำยังไงกันนาะเด็กๆเ,เราก็จะนำหนึ่งร้อยสี่สิบหารด้วยแเพราะจัดเป็นหมู่โมลละแปดคนนั่นเองค่ะแล้วเราจะไปดูวิธีทํากันนะคะวิธีทำนะคะเราก็จะจัดเป็นลูกเสือกี่คนคะ 140คนนะคะต่อไปก็จะเป็นการที่เราจะจัดเป็นหมู่หมู่ละกี่คนคะหมู่ละ8คนนั่นเองคะ่ะจากนั้นเราก็จะไปวางแผนการแก้โจทย์ปัญหากันเราจะทำยังไงเราก็จะเขียนว่าจะได้ลูกเสือยังไง140หารกับ8นะคะอันนี้ย เป็นการที่เราวางแผนว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไรเราก็นำ140นะคะ140ก็คือตรงนี้หรือตัวตั้งนั่นเองไปหารกับ8ก็คือตัวหารนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆเ,เราจะยังอยู่ในตัวอย่างที่1กันอยู่นะคะต่อไปเราจะไปดูการแสดงวิธีทำนะคะการแสดงวิธีทำนี้เราต้องขึ้นประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ140หาร8นั่นเองต่อไปเราจะไปขึ้นวิธีทำกันนะคะวิธีทำนะคะดิเชอร์ก็ใส่สัญลักษณ์ของการหารไปก่อนนะคะจากนั้นี่เชอร์ก็เอา8 ไปวางแปดนี้เขาเรียกว่าตัวหารนั่นเองนะคะจากนั้นทีเชอร์ก็นำ140ไปวางนะคะซึ่งเขาเรียกว่าตัวตั้งนั่นเองค่ะจากนั้นทีเชอร์ก็จะมาหาคำตอบหรือผลหารนั่นเองนะคะ 140นี้เราจะมาหารหาผลหารได้ยังไงนะคะที่เชื่อก็นำ8ไปดูในตารางสุดคูณ8คูณเท่าไหร่ได้14มีไหมเอย่ย 8, 81882168คูณ2ก็เกิน14ถูกไหมคะเพราะได้16ดังนั้นที่เชื่อก็นำ8ไปคูณกับ1นะคะแล้วก็ได้8 ทีเชิญก็ใส่8ไปค่ะข,ขั้นใต้เลข14นะคะจากนั้นที่เชิญก็นำหนึ่งไปวางไว้บนเลข4ซึ่งหนึ่งมาจากไหนคะที่เชิญบางคนอาจจะถามแบบนี้หนึ่งก็มาจากการที่เอา8ไปคูณน,นะคะนี่ทีเชิญก็นำมาวางตรงนี้นะคะ8ดตรงนี้เขาเรียกว่าผลนะคะผลหารหรือผลคูณน,นั่นเองนะคะ หนึ่งคือผลหารนะคะต่อไปนะคะ14ลบกับ8ได้เท่าไหร่เอ่ย14ลบกับ8ได้ผลออกมาก็คือ6เรานำา4 4ลบกับ8เหลือ6นั่นเองนะคะจากนั้นทีเชอร์ก็ดึงเลข0ออกมาต่อค่ะเพราะว่า หคผลหารในหลักหน่วยนะคะดึงเลข0นลงมานะคะและทีนี้ทิเชอร์ก็ทำยังไงต่อนำแปมาหารกับ60ตัวนี้นะคะแเท่าไหร่ได้60 8คูณกับเท่าไหร่คะทีเชอร์ก็ไปดูในตารางสุดคูณนะคะแคูณเท่าไหร่เนะได้60สนะคะ แปคูณหก็ได้40 8สคูณหก็ได้48 8สคูณเก็ได้56 8สคูณแได้64แต่8ปคูณแได้64เกินถูกไหมคะดังนั้นที่เช่์ก็นำแปไปคูณกับ7ได้เท่าไหร่นะคะแปดเจ็ดห้าสนะคะที่เชร์ก็ใส่56ลงไปข้างล่างเลข60จากนั้น ทีเชอร์ก็ดึงเจขึ้นไปไว้ข้างบนนะคะซึ่งจะเป็นผลหารนั่นเองต่อไปทีเชอร์ก็ลบคือนำห60ตรงนี้นะคะลบกับ56นะคะได้เท่าไหร่เอยเหลือเท่าไหร่เหลือ4นะคะจากนั้นเราจะไปดูกันต่อว่า17เเขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าผลหารถูกไหมคะดังนั้นนะคะสรุปได้ว่า140หาร8ได้ได้ได้เท่าไหร่เอ่ยส7เศษสนั่นเองนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบว่าตอบว่าอะไรเอ่ยจัดลูกเสือได้มากที่สุด1น 17, หมูและเหลือลูกเสือกี่คนคะ4คนนั่นเองคำตอบในข้อนี้ก็คือ17หมู่เหลือลูกเสือ4คนนะะใครตอบได้บ้างเอ่ยใครทำถูกต้องไหมเก่งมากค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะตัวอย่างที่สอง นะคะพ่อค้ามีข้าวสาร3675กิโลกร,รมัมนำมาบรรจุถุงถุงละ9กิโลกร,รมัมจะได้ข้าวสารกี่ถุงและเหลือข้าวสารกี่กิโลกร,รมัมข้อนี้โจทย์เขาถามอะไรคะโจทย์เขาถามอะไรเอ่ยโจทย์เขาถามว่าจะได้ข้าวสารกี่ถุงและเหลือข้าวสาร กี่กิโลกร,รมัมนั่นเองต่อไปโจทย์เขาบอกอะไรเรามานะคะโจทย์เขาบอกอะไรมาบ้างนักเรีนยนรู้ไหมเอ่ยที่โจทย์เขาบอกมาก็คือพ่อค้ามีข้าวสาร3,675กิโลกร,รมัมนำมาบรรจุถุงถุงละ9กรริโลกรัมนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการ การอะไรทำความเข้าใจกับโจทย์ก่อนมาดูว่าโจทย์เขาถามอะไรและโจทย์เขาบอกอะไรนะคะจากนั้นเราก็จะไปวางแผนการแก้ปัญหาหรือแก้โจทย์ปัญหานั่นเองนะคะเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะค่ะเรายังยังอยู่ตัวอย่างที่2กันอยู่นะคะอันนี้จะเป็นขั้นตอนการ หาคําตอบหรือการวางแผนการหาคําตอบนั่นเองนะคะเราจะไปดูกันว่าหาคําตอบได้อย่างไรเพราะเหตุใดนะคะเราจะมาดูว่าเรานำสามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าไปหารกับเก้านั่นเองเพราะว่านํามาบรรจุถุงถุงละเก้ากิโลกรัมนั่นเองนะคะต่อไปค่ะจะเป็นการ แสดงวิธีทำนะคะหรือการวางแผนนั่นเองนะคะก็พ่อค้ามีข้าวสารอยู่3675กิโลกรัมนะคะจากนั้นนำมาบรรจุถุงถุงละเท่าไหร่คะถุงละ9กิโลกรัมนั่นเองแล้วเราจะได้ข้าวสารกี่ถุงโดยที่เราจะนำา3,600 75หารกับ9เราก็จะทราบว,ว่าได้กี่ถุงเหลือข้าวสารกี่กิโลกร,รมัมนั่นเองค่ะอันนี้จะเป็นการขั้นตอนการวางแผนการหาคำตอบกันนะคะเราจะไปดูการแสดงวิธีทำกันต่อเลยค่ะค่ะเราจะยังอยู่ตัวอย่างที่2กันอยู่นะคะก่อนที่เราจะขึ้นการแสดงวิธีทำนะคะเด็กๆเราต้องไปดูประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ประโยชน์สัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ3,675หาร9นั่นเองก็ลัต่อไปเราก็จะไปดูวิธีทำนะคะวิธีทำทีเชอร์ก็จะวางสัญลักษณ์การหารไปก่อนนะคะจากนั้นตามด้วยเลข9นะคะเลข9้าเขาเรียกว่าตัวหารนั่นเองนะคะจากนั้นทีเชอร์ก็นำาม6 7 ไปวางเขาเรียกว่าตัวตั้งนะคะทีนี้ที่เชื่อมาหาคา่าหรือผลหารนั่นเองนะคะ9คูณเท่าไหร่ได้3มีไหมไม่มีเราก็ดูเลขถัดไปเลยค่ะเลขถัดต่อไป9คูณเท่าไหร่ได้36คะ9คูณ3ได้27 9คูณ4ได้3 6นะคะที่เชื่อก็ใส่ 36ตรงไปนะคะก็นำเลขสี่ไปวางไว้บนเลข6นั่นเองบางคนจะถามที่เชื่อว่าที่เชื่อเลขสี่มาจากไหนเลขสี่ก็มาจากที่ที่เชื่อนำา9ไปคูณน,นะคะทีเชื่อก็นำเลขสี่มาวางไว้ข้างบนซึ่งเป็นผลหารแล้วทีนี้นำา36มาไว้ข้างล่างนี้นะคะเขาเรียกว,ว่าผลจาก ผลคูณจากที่นำา9ไปคูณกับ4นั่นเองท่เชอร์ก็นำ3า36ลบกับ36เหลือ0ถูกไหมคะจากนั้นท่เชอร์ก็ดึงเลข7ลงมานะคะ9คูณเท่าไหร่ได้7มีไหมเอ่ยมันหาไม่ได้ท่เชอร์ก็ใส่0ลงไปก่อนเลยคะ่ะแล้วก็นำเลข0ไปวางไว้ข้างบนด้วยนะคะบนเลข7 นะคะจากนั้น7-0ลบ0เหลือเท่าไหร่คะ7-0ลบ0ก็เหลือ7เหมือนเดิมนะคะจากนั้นทีเชอร์ทำยังไงต่อไปเอ่ยทีเชอร์ก็ดึงเลข5ลงมานะคะทีเชอร์ก็ใช้พิธีการหาผลหารเหมือนเดิมก็คือนำเไปหาในตารางสุดคูณ9คูณเท่าไหร่ได้75ดดูซิ 9กคูณเได้63 9ิคูณแได้72 9ดคูณเได้81เมันเกินถูกไหมคะดังนั้นผลที่ได้ก็คือ9กคูณแนั่นเองได้เจ็ดนะคะจังนั้นที่เชื่อก็นำเห้าลบเจ็ดสอเหลือ3ต่อไป8 พิเชร์ก็ไปวางไว้ข้างบนเลข5นะคะ8มาจากได้ผลมาจาก9คูณ8เหมือนเดิมตรงนี้นะคะนี่นี่ใครยังงงไหมเนาะนะคะ75ลบเ2เหลือ3นะคะดังนั้นนะคะ3675หาร9กก็จะได้ ได้เท่าไร่4 0 8เซษ3นั่นเองคำตอบในข้อนี้ก็คือตอบว่าจะได้ข้าวสาร4 0 8ถุงและเหลือข้าวสารเท่าไหรคะ3กิโลนะคะอันนี้ก็คือคำตอบในข้อนี้นั่นเองค่ะดังนั้นต่อไปนะคะเราจะไปดู วิดีโอต่อไปเลยค่ะต่อไปนะคะเราจะไปดูสรุปนะคะสรุปการแก้โจทย์ปัญหาเริ่มจากการทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาวางแผนแก้ปัญหาและก็ดำเนินการตามแผนและตรวจสอบคำตอบนั่นเองค่ะอันนี้คือขั้นตอนการสรุปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเมื่อเรารับชมคลิปวิดีโอเนื้อหาจบแล้วนะคะที่เชอร์ให้นักเรียนรบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะพร้อมกับฝึกท่องสุดคูณนะคะถ้ายังไงให้ตั้งใจนะคะการท่องสุดคูณจะทําให้นักเรียนได้ทั้งการคูณและการหารนะคะถ้ายังไงเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะ